สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ชวนดูครับหุ้นไทยและ DR นะครับ26 เดือน 5 นะ26 เดือน 5 2025 นะครับ เซ็ตบวก 2.07 จุดด้วยกันนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้อาจเป็นคลิปสุดท้ายนะเพราะว่า ผมมีปัญหาเรื่องของคอมพิวเตอร์ครับโน้ตบุ๊กผมใช้มันใช้ประจำนะ มันเจ๊งว่ะ มันเข้า Wi-Fi ไม่ได้แล้วมันก็เชื่อมอินเทอร์เน็ตไม่ได้เลย ผมก็เลยคิดว่า อาจจะไม่ได้ทำคลิปต่อนะ ไม่มีตังค์ซื้อตัวใหม่แล้วครับอันนี้ก็เป็นการใช้ โน้ตบุ๊กอีกตัวหนึ่งซึ่งก็เป็นตัวที่เรียกว่าตัวสำรองนะฮะ บอกไว้ก่อนนะถ้าไม่มีคลิปก็ต้อง ขออำลากันเท่านี้ อีก <laughs> อย่าง ผมไม่เทรดหุ้นไทยนะครับอันนี้ผมเอาเงินไปลง DR หมดเลย หุ้นต่างประเทศเลยนะดังนั้นหุ้นไทยก็เลยไม่ได้ทำการบ้านนะฮะต้องบอกวันนี้นะปี2เห็นด้วยกันนะ เซตวันนี้เป็นไงฮะเซตวันนี้กราฟเป็นยังไงเนาะ ก็ถือว่ายังคงเป็นขาลงอยู่นะครับขาลงอยู่นะ ยังโอ้โหอยู่ห่างจากเส้น200วันยาวเลยฮะยาวเลยเนาะ เส้น200วันมัน 1,300 ครับอันนี้ 1,178 เองนะฮะ ก็ถือว่าเยอะนะ เซ็ต50ตอนนี้ ก็ทำตัวดีนะฮะดูดิไอตัว Advance ก็โอเคนะ AOT โอเละเลยฮะ AWC ก็เละนะฮะ บ้านปูสร้างฐานดีนะแต่เป็นการสร้างฐานใต้เส้นค่าเฉลี่ย200วันนะฮะก็ เป็นแนว cup with handle เหมือนกันนะฮะ บัวหลวงอ้าวนะฮะ flag นะ มี flag ขึ้นมาแล้วครับเสาแล้วก็มีการพักตัวนะฮะเนี่ย สวยนะสวยนะ ยืนเหนือเส้น200วันนี้ด้วยนะฮะเนี่ยคล้ายเนี่ยเนาะ คล้ายเนี่ย ได้ข่าวว่านะฮะ ค่าเงินบาทไทยแข็งตัวนะ อาจจะเป็นรอบใหม่ของดัชนีก็ได้นะฮะ แต่ BDMS เนี่ยไม่ไหวนะฮะ เบมก็เละนะฮะโอ้โห บีกริมก็เละนะฮะ BH โอ้โหเละเทะเลยฮะอะไรวะเนี่ย BJC ก็เละครับ BTS ก็เละ CBG เละครับ CCT ก็เละ Com7 ก็เละ โอ้ CPL ก็เละฮะโอ้ไม่มีตัวดีเลยฮะCPN ก็ เละ โอ้โห CRC ก็เละนะฮะ Delta พอใช้ได้ครับ Delta เนี่ยฮะ ขึ้นมาหาเส้น200วันแล้วก็เป็นแนวต้านมีการ take profit แหละพูดง่ายๆนะ แต่จากนี้ไปครับน่าสนใจนะ เอ็กโกครับหุ้นพลังงานนะฮะน่าสนใจเอ็กโกยืนดีนะทางราคาสวยฮะ Global เละครับ GPSC หุ้นพลังงานที่ ลงมาหาเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันและดีดกลับเนี่ยอาจจะเป็นฐานราคานะ Cup with Handle เนี่ยนะฮะน่าสนใจนะ กลุ่มพลังงานมานะฮะแต่เกาเนี่ยไม่สวยฮะ Home Pro จะว่าไปเกามันก็ทำธุรกิจเยอะเนาะ <coughs> ITC ก็ลงเอ๊ะหรือว่าเกาเขาเปลี่ยนแล้ววะไม่แน่ใจนะฮะ IVL ก็โอเคนะพอใช้ได้ตั้ง KBank มาครับ KBank สวยนะ All Time High ได้มั้งเนี่ยแล้วก็มีการพักตัวครับ เรลโรดลงมาเนาะKTB โอ้ยสวยนะฮะ KB สวยนะฮะKTC ก็ เละ LH ก็เละ นี่เซ็ต50นะครับดูสวยแทบไม่มีฮะ MTC ก็เละ OR ดีดขึ้นมาเหนือเส้น200วันย่อลงมาเส้น50วันครับก็ ยังไม่จบขาลงอย่างวะเนี่ย OSP ครับดีดขึ้นมาสวยนะฮะ แต่ส่วนใหญ่อยู่ใต้200วันเนาะปตท.ก็ไม่สวยครับ PTP ก็ไม่สวย PTGC ก็ไม่สวย ราชก็ไม่สวยฮะ สวัสด์ก็เละนะฮะ SCB หุ้นธนาคาร ก็ ส่งใช้ได้นะ SCC เนี่ยครับ with handle นะนี่นะฮะตรงนี้นะ เนี่ยส่วนนี้นะ ข้าม177ได้นะครับน่าสนใจเลยนะเนี่ยตัว SCC นะ SCGP นี่ก็เช่นกันครับมีส่งนี้นะ Tisco ไม่มีอะไร อยู่ในฐาน IVL TLI ก็ เละนะฮะ ท็อปก็ไม่มีอะไรอยู่ข้างใต้ True ครับที่ สัญญาณหายวันนั้น ตลาด มองเลยว่าไม่ใช่ปัญหาครับมึงจะล่ม ทุกเดือนก็ราคาก็จะขึ้นนะครับ <laughs> คือจะว่าไปเนาะ คือไอ้ตัวไอ้กิจการพวกเนี้ย ไอ้พวกโทรคมนาคมเนี่ย มือถือนะ คนขี้เกียจย้ายเบอร์ขี้เกียจย้ายค่ายครับมันลำบากนะดังนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าไอ้เจ้าของมันจะ บริษัทมันจะแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็ ทู่ซีใช้กันไปครับดังนั้นเนี่ย นักทุนเลยมองว่าก็เรื่องธรรมดาครับที่สัญญาณจะล่มนะฮะ เขาไม่คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไรนะดูจากราคานะTU ก็เละนะฮะ VGI ก็เละครับ หรือไม่เฉยก็เละ โดยรวมก็ยังเละอยู่ดีนะฮะไม่มีตัวไหนดีเลยฮะ เนี่ยทำให้ผมย้ายไป ถึงหุ้นต่างประเทศเนี่ยผมมี DR เป็นหลักนะ ดู DR กันนะครับ วันนี้ตลาดอเมริกาปิดนะฮะเพราะว่าวันอะไร Memorial Day นะถ้าจะไม่ผิดนะวันกันนะสักอย่างนะ SML ครับเฮ้ย volume มานะฮะเนี่ยแท่งน่าสนใจนะฮะ ชนเส้นค่าเฉลี่ย200 วัน คือถ้าจะมองเป็นแบบอาจารย์โอนะ แท่งนี้เวทป๊อปครับ แท่งนี้เขาเรียกว่าเป็นMA cross back ราคาย่อลงมา MA แล้วเด้งขึ้นนะฮะเนี่ย บาบา หุ้นของเมกาเนี่ยนะ หุ้นเมกาเนี่ยหุ้นที่ list อเมริกาเอ้ยหุ้นจีนนะหุ้นจีนเนี่ยลงหนักนะครับวันนี้นะลงหนักมากบาบาลง ไปตู้ก็ลงฮะดูสิไม่สวย BYD Com ก็ยังลงฮะดูดิ เปิดกลับลงฮะ CN01 ก็ไม่มีอะไรลง CNTech ก็ลง DBS พักตัว E1V ไม่มีอะไรนะ Ferrari เนี่ย ลงมาเด้งเส้น50วันเหมือนเดิมปะเนี่ยน่าสนใจนะเนี่ยแบบนี้ Ferrari นะ ไม่ใช่ FP เด้ Ferrari สิตัวเนี้ยFerrari ใช่ครับก็ลงมาเส้นเด้งFPTVN อะไรเนี่ยอยู่ข้างล่างนะ FUE ก็อยู่ข้างล่างนะฮะ Go เด้งกลับมาเว้ยลงมาเส้น10 50วันดิกกลับมาสร้างฐานใหม่นะฮะสร้างฐานใหม่นะ Go เนี่ย ก็เป็นแนว flag เงินนะฮะ Go 19 เช่นกันครับแนว flag นะฮะ ไม่แน่นะครับเพราะว่าทรัมป์ก็ไม่รู้อะไรครับ ผีเข้าผีออกฮะมันก็ทำให้ปั่นป่วนมันนะฮะ พอทรัมป์ประกาศ ตลาด panic ทองคำก็จะขึ้นนะประมาณนี้นะมันเป็นเงินจะไหลไปที่ที่ปลอดภัย แม้ว่าผลตอบแทนจะไม่ดีก็ตามแต่ว่าถ้ามัน safe กว่าก็เขาจะไปนั้นฮะ Hermes ก็ลงนะเปิด gap ต่ำปิดสูงนะ HK01 เปิด gap ลงตามสไตล์ครับ Honda ก็ลงนะฮะ HKCE ก็ลงนะฮะ SK Tech ก็ลง อินเดียมาเว้ยอินเดียมาดีว่ะ ลงมาเนี่ย พฤติกรรมเขานะ ลงมาเส้น50วันดีดกลับ50วันดีดกลับ50วันดีดกลับครับเป็นนิสัยก็เลยนะฮะนี่เป็น ที่น่าสนใจนะฮะ อินเดีย SG ก็เช่นกันครับ50วันเด้งกลับแต่ว่าผมว่าตัว อินเดีย01ดีกว่าเนาะแข็งแรงกว่า แจ๊บก็ไม่เลวฮะแจ๊บก็เป็นการสร้างฐานเนี่ยตรงนี้ฮะ all time high น่าสนใจครับแจ๊บ Japan 01ไม่มีอะไรนะ JD 80 ก็ยังคงลงอยู่นะ L'Oreal ครับ L'Oreal ก็ ยังคงสร้างฐานฮะสร้างฐานเป็น flag อยู่นะฮะหลุยส์วิตตองก็ลงนะฮะ ไม่ถวนแน่นอนครับจีนลงฮะ มิตซูเปิด gap แล้วไปต่อเปิด gap ยืนให้ดีนะฮะ MUFG ลงเล็กน้อย MWG ไม่เลวเนี่ยไม่เลวเนี่ยเป็น flag ลงมาเส้นค่าเฉลี่ยนะก็ถ้าดูตามนิสัยนะคือ มันลงที่เส้นค่าเฉลี่ย 21 วันแล้วก็ดิดกลับนะแล้วก็ 21 เช่นกัน NDX ก็โอเคครับย่อลงมานะ นี่เป็นเรียกว่า wedge pop นะฮะแล้วก็ ราคา MA cross back 2 ครั้งฮะ wedge pop คือราคาทะลุฐานข้างล่างขึ้นไปครับโดยการเปิด gap นะแล้วก็จากนั้นมันจะ ตามพฤติกรรมมันจะย่อลงมาที่เส้นค่าเฉลี่ยครับแล้วก็เด้งกลับไปนะนี่เป็นลักษณะของพฤติกรรมราคานะ NetEase ตัวนี้น่าสนใจมากครับ โดยธรรมดาโดยทั่วไปนะคุณดู DR ของฮ่องกงนะมันจะลงครับแต่ตัวนี้ เปิด gap งบดีแล้วมัน มีการฝืนฮะไม่ลงครับไม่มีคนขายครับพูดง่ายๆนะไม่มีคนขายแล้วก็ อยู่ในฐานข้างบนได้น่าสนใจมากนะฮะ Nintendo ก็พักตัวครับ น้องฟูดีกลับขึ้นมาสวยงามแข็งแรงครับ ผมขายแท่งนี้นะ <laughs> ขาดทุนไปครับ XD ไม่ได้ดู XD ครับก็ออกไป ออยไม่มีอะไรข้างล่างเนาะ พิงอัน ลงไปข้างล่างครับ ป๊อปมาร์ทก็ยังแข็งแรงนะฮะป๊อปมาร์ทแข็งแรง ผม take profit ไปแล้วรอบแล้วครับ ตรงนี้ก็ขายนี่ก็ขายนะฮะแต่ยังอยู่ได้อยู่นะ Sanofi ไม่มีอะไร เสียโอ้เสียยืนดีนะฮะแข็งแรง ซิงเทลก็โอเคฮะ อันนี้ทำเปิด gap แล้วก็ลงมานะ SMFG ไม่มีอะไร ไต้หวันนี่มาดีดูดีนะครับไต้หวัน 10 เนี่ย flag นะฮะลงมาที่เส้นค่าเฉลี่ยนะนี่น่าสนใจ ไต้หวัน AI ก็น่าสนใจครับเนี่ยสวยดีนะ ไต้หวัน HD ก็น่าสนใจฮะ Tencent ก็ไม่เลวนะ Wedge Pop แล้วก็ MA Cross Back นี่ฮะ ก็ถือว่าเป็นจุดซื้อที่น่าสนใจนะฮะ ไทยเบฟลง UOB ลง VCB ก็ลง Venture ก็ลง VNM ก็ลง World ลงมาเส้นค่าเฉลี่ย 21 วัน ก็ถือว่าเป็นจุดซื้อน่าสนใจนะฮะ เสี่ยวมี่ครับลงฮะก็ขึ้นย่อขึ้นย่อที่เส้นค่าเฉลี่ยนะฮะตอนนี้ ผมมีทุนอยู่ประมาณนี้ฮะ20.8 นะ สเต็กไม่เลวเว้ย สร้างฐานครับ with handle ไหมเนี่ยนะฮะ ใช้หน้าโมบาย DR ใหม่นะก็ไม่เลวครับดีดขึ้นไปแล้วฮะ ไฮเออร์ลงนะฮะ เมถวนก็ลง มันซ้ำมาครับนะ Tencent เนี่ยมีการออกซ้ำซ้อนมากเลยครับทำให้แบบ ไม่รู้ยังไงฮะแต่ผมจะเลือกดูตัวที่มันออกมานานนะเพราะว่าจะได้เห็นพฤติกรรมราคานะฮะ ตัวเข้าใหม่ผมจะข้ามไปนะเพราะว่ามันไม่มี มันอ้างอิงไม่ได้ครับนะฮะ นี่เป็น DR ที่มาจากหุ้นนางฟ้านะฮะของอเมริกานะ AMD ครับเปิดแกลบ ดันขึ้นไปสูงครับนะก็โอเคนะNVIDIA ครับ พักตัวดีนะแต่ว่าวันที่ 28 จะมีการประกาศงบนะฮะ มีความเสี่ยงเนาะ AVGO นี่สวยฮะพักตัวดีมากครับเนี่ยเส้น 10 วันนะฮะสวยมากนะ Microsoft พักตัวเส้น 10 วันเหมือนกันนะครับเนี่ย หุ้นอเมริกามันแข็งแรงมากนะฮะ Tesla เด้งจากเส้น 10 วันฮะสวยมากฮะEL อันนี้อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย200 วันข้ามไป LLY เช่นกันครับขาลง Visa พักตัวที่เส้น 20 วันนะฮะ Mastercard พักตัวเส้น 20 วันเช่นกันฮะ ขึ้นมาแรงต้องพักตัวครับมีการ take profit สังเกตได้ว่าหุ้นไอ้พวก DR ของอเมริกาหุ้นนางฟ้านะ มันกำลังจะสร้างฐาน นำเสนอจุดซื้อใหม่ให้เราเนี่ยมันน่าสนใจนะครับน่าสนใจ Google เนี่ยข้าม 200 วันได้แต่ว่าเทลงมาครับก็ไม่รู้ยังไงนะยังคง มีความไม่แน่นอนนะ Booking เนี่ยแข็งแรงมากครับ ลงมาเส้น 10 วันดีดขึ้นดีดขึ้นฮะFerrari เปิดกลับลงเลยฮะ SML นี่เป็นผมเอา หลักทรัพย์อ้างอิงมานะ Pop Mart ก็ไม่มีอะไร Meta นี่ ย่อที่เส้นค่าหลุดเส้น 10 วันแล้วครับก็ ไม่แน่ว่ายังไงนะ Xiaomi นี่หุ้นแม่ก็จะเป็นอย่างนี้ลงมาเส้นที่ 21 วันนะ BYD โอแดงนะฮะ Tencent ย่อลงมาที่เส้น 20 เส้น 10 วันนะฮะ โคคาโคล่าก็ อยู่ในฐานที่ดีนะแต่ว่า ไม่มีกรอบไม่น่าสนใจครับ Starbucks โอ้โหลงฮะ Pepsi ลงฮะ Nike ก็ลงฮะ Adobe เป็นขาลงฮะ BDX ก็เป็นขาลงครับ Costco ก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะ Disney Disney แข็งแรงนะเปิด gap 1 2 แล้วก็ พักที่เส้น 10 วันฮะ earning ดีเนาะเปิด gap ลงมา JP Morgan ก็เด้งจากเส้น21วันเนี้ยสวยนะ ผมว่า ถ้าสามารถ เลือกได้นะ ผมจะเลือกเทรดหุ้นต่างประเทศดีกว่า เพราะว่ากราฟสวยกว่าครับ อยู่เหนือเส้น 200 วันนะฮะ Morgan Stanley ก็เด้งจากเส้น21วันนะฮะ ไฟเซอร์ขาลงครับ สุดท้ายคือ Amazon Amazon นี่ก็ ย่อลงมาเรื่อยครับ หลุดมาเรื่อยนะ ก็ เด้งที่เส้น 200 วันนะฮะเนี่ย นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ สวัสดีครับ